นี่นะคะ มีปล่อยรถกันทั้งวันเลยค่ะ โชว์รูมของเรา นี่ บรรยากาศการส่งมอบรถนะคะ เด่นคะ เป็นไงบ้าง
จะรอปล่อยรถรอปล่อยรถเลิกลูกค้ามาแล้ว
มีคนลุกสู้เลย
ขนลุกสู้เลย
คนลูกค้าขนลุก
ถูกใจใช่ไหมคะ
นี้เราจะพาไปพบกับลูกค้านะครับ ไปให้ลูกค้าสัมภาษณ์ลูกค้าหน่อยว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่พิมพ์
ค่ะ
เอาเดี๋ยวผมถือให้ก่อน เป็นยังไงบ้างพี่รถถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
สีนี้ตอนแรกบอกว่า ตอนนั้นมีสีอะไรนะสีบอลหรือสีดำเนาะ
ใช่
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ต้องเอาสีส้มเท่านั้น
ต้องเอาสีส้มใจไม่ชอบ
รอนานไหม
ก็พอได้อยู่
ได้อยู่เนาะแต่ถูกใจแน่นอน
ได้อยู่ ใจค่ะ
แล้วผมฝากบริการพี่เป็นไงบ้างครับ บอกกับกล้องได้เลย
โอเคค่ะ
ตามความรู้สึกพี่เลย
รู้สึกบริการเยี่ยม จริง
<laughs> เยี่ยมใช่ไหม
การพูดการจาโอเคกันเองชอบ
ชอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วผม มีติดขัดตรงไหนไหมบอกได้เลยนะพี่
ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
<laughs> โอเค ยืนยันจากลูกค้านะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ เซลล์เด่นพ่อลูกอ่อนนะครับผม
ใช่
ค่ะ
ติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณครับ
เด่นพ่อลูกอ่อน
เป็นค่
ลูกอ่อน
ค่ะ
ะ
<laughs>